ครับสวัสดีครับ พี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมเกษตรไทยรายวัน เกษตรไทยวาไรตี้แฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับโดยมีกับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับนักสร้างแรงบันดาลใจทั้งด้านการเกษตร มาพบพี่พบน้องเป็นประจำทุกมื้อเนาะครับสำหรับมื้อนี้ครับพ่อพี่น้องครับมื้อนี้เฮามาสองวาระเด้อครับเด้อประการแรกครับ ผมมาส่งข้าวปลูก ให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายทางบ้านวังบัวนะครับ เอาพันธุ์ข้าวไก่ทองคำ89นะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เอาไปใส่กันนะครับ อยากสิให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้มีผลผลิตนะครับที่ดีขึ้นเนาะเอาเบื้องต้นเนี่ยครับมาสัมภาษณ์เพิ่นก่อนเนาะก่อนเฮาสิเว้าจากับคุณยายอีกหนึ่งวาระนะครับ ในการมาเยี่ยมเยือนพี่น้องเกษตรกรเฮาเนาะเขาเพิ่นงามๆพี่น้องครับเหลียวไปทั้งพุ่นครับพี่น้องครับพุ่นนะเนาะเอาครับก่อนอื่นเฮามาเว้าจากับพี่น้องป้องไปนะครับ ที่ผมมาส่งเขาปลูกเพิ่นเนาะพบกับบ่าวแดนเมืองมหาครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี
<laughs> บ่าวแดนเมืองมหานะครับเนาะ
มาเขาปลูกครับมื้อนี้มาเขาปลูก
โอ้ครับ
น้ำหัวหน้าคนใช้ครับ
ครับบานี้พันธุ์เขามีหลายๆสายพันธุ์เป็นหยังจังอยากใส่ไก่ทองคำ89เนาะนี่เนาะบ่าวแดน
ผลผลิตมันดีครับ
ได้ยินเพิ่นว่า
ว่าง่ายๆซะได้ยินเพิ่นว่าดอกว่า ผมก็หัวแต่เฮ็ดหน้า
เออ เออครับ
ได้หลายพร้อมเพิ่นว่าพี่เนาะ
เออ เออ
1 ตันกับ600 กิโล
ต่อหนึ่งไร่
ต่อหนึ่งไร่
เออ
มันสิแมนบ่พี่น้อง
ครับก็
ผมก็เลยอยากลองเบิ่งอะนะ
อยากลองเมืองอยากพิสูจน์เบิ่งเนาะครับเนาะ
อยากลองเบิ่งอยากพิสูจน์
ซึ่งปีนี้เป็นปีแรกในการเฮ็ดนาปังบ่
ครับปีนี้เป็นปีแรกของผมเฮ็ดนาปัง
เออ ครับเอาครับสำหรับมื้อนี้บ่าวแดนเอาไปยักถุงนี่
บ่าวแดนเอาไป8 ถุงครับ
8 ถุงเฮ็ดนาจักไร่ครับ
ครับ เฮ็ดนา6 ไร่
เฮ็ดนา6 ไร่ปาดมาตรฐานเลยบวก 2 เข้าไปเลย
ว่านให้ ว่านให้เนียนเลย
วานให้เนียนเลยครับพ่อพี่น้องครับเอารายละเอียดต่างๆนะครับเฮาจังไปยามบ่าวแดนกันเนาะเพิ่นใส่ข้าวไก่ทองคำ89แล้วเพิ่นสิเป็นจังไดแน่เนาะเฮาจังสิไปอัปเดตเป็นระยะระยะกันแล้วกันเนาะ
ครับ แม่นครับพี่น้องครับ ครับ
นะครับ
คอยมาติดตามเบิ้งน้ำกันครับ
ครับพี่น้องครับเอาสำหรับมื้อนี้ครับขอขอบพระคุณบ่าวแดนเมืองมหาเป็นอย่างสูงครับขอบคุณคร
ว่าสิเป็นไงครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องคัรับ
บครับครับพี่น้องครับหลังจากที่หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับได้ส่งพันธุ์ข้าวให้กับบ่าวแดนเมืองมหาเนาะไก่ทองคำ89นะครับให้เพิ่นเอาไปใส่สำหรับนาปังปีนี้เนาะเป็นปีแรกเนาะเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรก็สิได้อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ่งกันนะครับว่าสำหรับข้าวนาปังปีแรกของบ่าวแดนเมืองมหานะครับสิเป็นยังไงเนาะเอาตอนนี้ครับพี่น้องครับนี่เฮามาเบิ่งตรงนี้ครับสำหรับพื้นที่นาของพ่อแม่พี่น้องป้องไปนะพิกัดนี่ครับอยู่บ้านเปื่อยน้ำตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเฮากลับมาเบิ่งนะครับสำหรับพื้นที่นาปรังตอนนี้เพิ่นเฮ็ดนะครับตอนนี้เขากำลังงอกบุ้ยกำลังงามเลยทีเดียวครับพ่อแม่พี่น้องครับ อาจสิมองบ่ชัดปานใดนะครับเพราะว่าตอนนี้แรงๆแล้วเนาะ
มันเหมือน
เอานะครับมาพบมาพ้อกับคุณยายเพิ่นครับสวัสดีครับคุณยายครับสวัสดีครับนะครับ
จ้า
คุณยายชื่อหยังเนาะคุณยายเนาะ
คือยายหนูเพี้ยน
คุณยายหนูพินเนาะ
จ้า
พิกัดนี่พื้นที่นี่อยู่บ้านใดคุณยายนี่
อยู่บ้านเปื่อยน้ำ
บ้านเปื่อยน้ำตำบลมะคาอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามเนาะเอาสำหรับหน้าปีที่ผ่านมาคุณยายใส่ข้าวหยังเนาะนี่ครับในพื้นที่ตรงนี้
ตำบลมะค่า ใส่เขามะลิ15
กข15มะลิดอตัวนี้ผลงานเป็นยังไงแน่
ผลงาน ได้ดีค่ะ มะลิ
ได้ดี
15ก็ได้ดีอยู่ เพราะว่า
ผลผลิตดี
จ้ะผลผลิตดีน้ำหนักก็ดี
อืมอืม ครับ
คนว่ามันบ่หนักมันก็หนักคือกันเกี่ยวข้าว
เออ
สดไปขายเนาะ
อืม หมายถึงว่าผลผลิตปีนี้ดีมันต่อ
จ้ะ
เอาบานี้มาถึงช่วงของนาปรังบานี้คุณยายใส่สายพันธุ์ใดนี่ครับที่เกิดดีๆนี่ครับ
สายพันธุ์57เนี่ย
กข57ครับพี่น้องครับนี่กข57เนาะ ป๊าดเกิดดีปัญญังครับพี่น้องครับ
ปีนั้นได้18 ตัน
ปีนั้นได้18 ตันพื้นที่เท่าไหร่คุณยาย
18 ไร่ตั้งแต่เป็นหน้าเป็นไร่หน้า18 ไร่
โอ้ตั้งโอ้อันนี้คือปีไหน
เพราะมันปีก้อนนั่นบ่
ปีก่อนที่ผ่านมาเนาะ
ปีจ้าปีได้น้ำคลองแล้ววันนี้คลองก็เลยใส่บ่ได้ก็เลยใส่น้ำพุด
เออเออ เออ บัดนี้ก็เลยคุณยายก็เลยใส่สายพันธุ์นี้ก็เลยใส่สายพันธุ์นี้เนาะ
สายพันธุ์ จ้า
บัดนี้ผมก็เลยสอบถามคุณยายว่าเป็นหยังเฮาจังใส่สายพันธุ์นี้คุณยายกข57
โอ้ขอ57นี่เขาว่าแป้งหลายน้ำหนักก็ดี ผู้ซื้อเขาก็บอกใส่57ก็เลยตามใจเขาเบิ่งมันสิได้จังเขาว่าบ่
ข้อดีนี่คือแป้งหลายน้ำหนักก็ดี
แป้งหลาย ใช่
ครับผมแล้วก็สำหรับข้าวสายพันธุ์นี่อายุการเก็บเกี่ยวนี่เท่าไหร่คุณยาย
4 เดือน
4 เดือนครับพ่อแม่พี่น้องครับ120 วันเนาะ
จ้ะ
พ่อแม่พี่น้องบางส่วนเนาะ
ค่ะ
เพิ่นมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำเพิ่นก็เลยใส่ข้าว3 เดือน คือกข61เนี่ยเป็นส่วนหลายในพื้นที่เนาะแต่
61กับ5โอ้กับ41ใส่กันอยู่เดี๋ยวนี้
ใส่ข้าว3 เดือนคือกข
จ้ะ
41กับกข61เนาะ บัดนี้คุณยายใส่57คุณยายบ่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำบ่
เขาก็ว่ามันสิบ่มีเพิ่นใส่น้ำซี่ตลอดว่าซั่นว่าน้ำคลอ้งนี่น้ำคลองเฮานี่
โอ หมายถึงว่าปีนี้เพิ่นสิให้น้ำซี่เนาะ
เพิ่นสิปล่อยน้ำคลองว่าซั่นว่า
เพิ่นสิปล่อยน้ำคลองเอาพ่อพี่น้องครับมาเบิ่งน้ำคลองทางนี้ครับพี่น้องครับเห็นบ่คุณยาย
จ้ะ นี่ล่ะคลองส่งน้ำเขาสิ จ้างรถแมคโครสาซ่ามาโจกออกให้
โอ้ครับนี่ครับพ่อพี่น้องครับนี่สำหรับคลอง
นะ ยา
เส้นนี้เนาะมาจากทางไหนคุณยาย
มาจากบ้านโคงใหญ่
มาจากบ้านโขงใหญ่นี่มาจากแม่น้ำซี่
แม่น้ำซี่
เส้นนี้ไปมาจากซี่แล้วก็ตกใสครับคุณยายนี่
ตัวนี้กุดกวาง มาจากบ้านโนนกลาง
ครับก็ลงกุดกว้างเนาะ
แม่น
เอาครับพ่อพี่น้องครับ สรุปแล้วคือปีนี้ทางราชการเพิ่นอนุญาตให้ใช้น้ำซี่
ได้ยินข่าววางซั่นล่ะ
ครับคุณยายก็เลยใส่ข้าว4 เดือนเนาะ
แม่น
นั่นคือกข57นะครับเนาะครับที่เห็นงามๆอยู่นี่เนาะเกิดสางหลางอยู่นี่ครับเกิดดีปัญญังครับพ่อพี่น้องครับก็เลยสอบถามคุณยายว่า คุณยายหว่านตั้งแต่มื้อใดครับนี่
ว่าวันที่10
วันที่10 ธันวาคมที่ผ่านมา
จ้ะ
ก็ได้ประมาณจักมื้อแล้วนะครับ
วันที่10มันก็สิได้
ได้ประมาณ10 มื้อนี่เนาะครับพ่อพี่น้องครับ
10 มื้อ
เอานะครับบัดนี้ขั้นตอนต่อไปนี่คือหยังคุณยาย
ตอนต่อไปคือสิเอาน้ำใส่บัด
เอาน้ำใส่นี่เอาน้ำใส่นี่ตอนไหน
สวน
ตอนมาอายุเท่าไหร่
มันพอใส่ก็ใส่เลยมันใกล้สิแห้งแล้วมือคล้องแล้วสิเอาใส่เลย
ครับอีกประมาณจัก 2-3 มื้อนี่ก็ได้ใส่แล้ววันเถาะ
จ้ะ
โอ้ครับพี่น้องครับ หลังจากที่เอาน้ำใส่บัดนี้ยามใดใส่ปุ๋ยคุณยาย
เอาน้ำใส่จักสองเทื่อพุ่นล่ะจั่งสิได้ใส่ปุ๋ยเพราะว่าให้เขาเป็นต้นจักหน่อยก่อน
โอ้ครับ ครับครับพี่น้องครับโอ้เป็นตาสอนให้เนาะคุณยายใส่ปุ๋ยนี่ใส่จักเทื่อ
ที่แรกก็อ้อยแม่นบ่ล่ะรอบแรก
ออยยูเรีย
บ่ใส่ปุ๋ยข้าวนี่ล่ะ
อ๋อใส่ปุ๋ยเข้า มีครั้งที่2แล้วครั้งที่3คือช่วงเอาหมากติ
ช่วงเอาหมาก
เอาตรงนั้นจังสิมาสอบถามคุณยายใหม่เนาะ
จ้ะ
เอาท้ายสุดคุณยายมีความคาดหวัง ส่ำใดนี่สำหรับพื้นที่ของเฮาในการปลูกข้าวกข57นี่
น้ำหนักบ่
อยากได้ไร่เท่าใดหรือว่าต่างๆจังใดแหน่
อยากได้ไร่ละตันล่ะมันเคยได้
หมายถึงว่าไร่ละตันนี่ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วอันเถาะ
จ้ะ เขาว่าหน้านางสิเพราะว่าได้ไร่ละตัน
อ๋อ
บ่ขาดว่าซั่นแต่ว่าพ่อปุ๋ย
พ่อปุ๋ยแล้วก็พ่อน้ำเนาะครับเนาะโอ้ครับครับเอาพี่น้องครับรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ
พ่อน้ำพร้อม
ก็สิได้มาอัปเดตในพื้นที่ของคุณยายพินนะครับอยู่บ้านเปื่อยน้ำ
ติดคลองนี่ล่ะ
ตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเรื่อยๆกันแล้วกันเนาะคุณยายยินดีเนาะคุณยายเนาะ
ยินดี
ครับเอาสำหรับมื้อนี้ครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขอขอบบุญขอบคุณคุณยายพินเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับขอบพระคุณครับเอาพี่น้องครับ
จ้า ขอให้
เอารายละเอียดต่างๆนะครับเฮาจังมาเว้าจากันเนาะจังมาอัปเดตนะครับความคืบหน้าของพื้นที่หม่องนี้เนาะครับเนาะ ของคุณยายหนูพินนะครับบ้านเปื่อยน้ำตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ เอาฝากให้พี่น้องป้องไปนะครับเนาะตอนนี้ก็โอ้ยใกล้สิค่ำแล้วครับพี่น้องครับร่มเย็นๆ เข้ามาอากาศหนาวครับพี่น้องครับนี่ ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับขวัญกำลังใจให้กับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานครับ อย่าลืมกดไลค์เด้ออย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามนะครับท่านใดที่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานนะครับครับสำหรับมื้อนี้ครับขออำลาพาจากขอให้พี่น้องป้องไปไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อุ้ยพี่น้องครับเกิดดีปันยังครับนี่อุ้ย